คอปเตอร์
สวยมาก
แสงสว่างแห่งวงการ T-Pop
อยู่คนเดียวเลย
ยาแล้ว
ฉีดยาแล้วหนึ่ง
สวยมากลูก
วันนี้วิบมากเลย
วาบมาก
หรูหรา
ใน
พร้อมไหมคะทุกคนไปแล้ว
มาก
ไม่งั้นต้องเต้นโชว์หนึ่งเพลงก่อน
นะ เออ
เต้นท่าแบบคนท่าก่อนเปิดไงแนะนำตัว
เด้งโบกเด้งโบกเด้งโบก
เด้งเลยเหรอครับ
เน้นท่าท่า
อ้าวเต้นจริงเหรอ
โอเคเอาได้จริงนะครับ
แนะนำตัวลูก
แนะนำตัวค่ะ
ครับ แนะนำตัวเหรอสวัสดีครับคอปเตอร์ครับ
คอปเตอร์คือแสงสว่างแห่งวงการ T-Pop นะ
เป็น Prince of T-pop ครับ
เป็นยังไง บ้าง อย่า เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้ในสุดวันนี้ก็ได้ใช้แล้ว
ใช่ ใช่รอมาครึ่งปีแล้วในที่สุดก็ถึงวันที่ 10 ธันวาคมสักที
เออ
เราพูดคำว่า 10 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์มาประมาณเป็นร้อยรอบนะครับ วันนี้เราจะไม่ต้องพูดแล้ววันนี้เราจะได้ดูแล้วจริงๆ
เรามีอะไรอยากพูดไหมว่าพี่เติ้ลเอาเราไปทำอะไรในเรื่องบ้าง
เอาไปทำอะไรในเรื่องเหรอ
หลายอย่างเลยล่ะ
คือถ้าสำหรับผมอ่ะมันก็มีทั้งความสนุกและความเหนื่อยแต่สำหรับพี่พี่ปิงปองพี่นิวอย่างเงี้ยน่าจะโดนเอามาทรมาน
ทำไม
อยู่ครับเพราะว่าเขาต้องลองต้องเต้นแบบ สุดขั้วไปเลย
พอเราเห็นเขาสองคนเรานั่งมองในสายตาของเราแต่พี่ปิงปองกับพี่นิว
ใช่ ก็โอ้ยดีจังมีคนเหนื่อยเป็นเพื่อนและ <laughs> อย่างน้อยก็ไม่ได้มีเราที่เหนื่อยคนเดียวแต่แบบวันนี้ผม
เออ
คืออยากดูมากเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะตลก ขนาดไหนแล้วก็ มีแฟนๆดูไปแล้วด้วยใช่ครับตั้งแต่เช้าแล้วแฟนก็บอกว่าโอ๊ยดีมากตลกมากเนี่ยมันยิ่งทำให้ผมอยากดูว่ามันตลกจริงหรือเปล่า
คือโดนคำสั่งห้ามดูก่อน
ใช่พี่เติ้ลบอกว่าห้ามดูก่อนครับ
ว่าอะไรลูก
เพราะว่าอยากให้มาดูพร้อมกันจริงๆแบบที่แรกคือก็จะมีเห็นบ้างตอนแบบลงเสียงบางซีนนิดหน่อยที่แปลว่านิดหน่อยจริงๆครับเห็นแบบไม่ถึง 5% เลยซึ่งวันนี้จะไม่ได้เห็นทั้งหมด
อย่างตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างกับความขำมันต้องเก็บยังไงหรือว่ามันต้องเก่งหน้ายังไง
ขำมากผมจริงๆผมขำตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วครับ ขำตั้งแต่ตอนอ่านบทคือบทมาตลกมากแล้วก็คิดว่าตอนถ่ายมันต้องสนุกมากแน่เลยซึ่งมันก็สนุกมากจริงครับแต่ว่ามันก็มีทั้งเหนื่อยทั้งสนุกด้วยบางซีนที่แบบ ตอนอ่านบทว่าขำมากอ่ะตอนเล่นก็ขำ เกือบจะกั้นขำไม่อยู่ด้วยเหมือนกัน
อืม
ตอนแรกที่เราเช็ค feedback วันนี้ทั้งวันที่เราเช็ค feedback มาส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าอะไร
ได้เข้าไปอ่านนะ ที่แท็กมา
นอกจาก
บอกว่ามันเป็น คือสนุกมากส่วนใหญ่เห็นบอกรีวิวดีมากให้10เลย10 เต็ม 10แล้วก็ผมมีผมกับพี่เก่งก็จะเป็น character ที่ไม่เคยเห็นแบบเล่นแบบนี้เลยเป็นอะไรใหม่ๆดี ครับ
ตอน พอเห็นแล้วมันภูมิใจแค่ไหนเพราะว่าโดยปกติเราก็จะแบบเห็นรู้แบบนี้เนาะ
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
คือผมก็ยังไม่รู้ไงว่าในนั้นน่ะมันเป็นยังมันจะเลิศ
อ่ะ
ตอนที่เราแสดงมัน
ไม่แล้วเราเล่นเป็นยังไง
ทำอะไรลงไปลูก
ตอนที่เราเล่นน่ะ
ตอนเรา
Energy ตอนเราเล่นน่ะ
ไม่ตอนเราทำไปเรารู้ตัวไหม
เออ
คือพออยู่กับพี่กระเทยปุ๊บอะ
energy มันได้ใช่ไหม
energy มันจะมาเองแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรลงไปบ้าง
เออเออ
ไม่
ครับ
เออ
เป็นไม่ถึงถามว่าแก๊งเราสองคนเป็นยังไงบ้างพอร่วมงานกับเขาอะต้องไปอยู่ในแก๊งเขาเราต้องปรับตัวหาเขาหรือเขาต้องปรับตัวหาเรา
อ๋อ เราอะต้อง <laughs> ปรับตัวหาเขาครับแต่ว่าเขาก็ดูแลดีพี่ๆเขาก็คอยแบบประคบประหงมนิดนึงแล้วก็แกล้งไปด้วยในตัว
เออ
จริงเหรอเขาประคบผมเลยเหรอ
เขาเป็นดูแลแบบ พลังบวกเชิงลบ
ได้ข่าวว่าเราคือแบบตัวติดพวกเขาแบบว่า
ใช่ ติด
ติด
ครับ
แกงนี้มาก
ติดเพราะว่าตลก
รักมาก
<laughs> เพราะว่าสนุกอยู่กับพี่ๆแล้วมีความสุขตลอดเลยแต่พี่เขาแบบ
เออ เออ
คือตอนแรกนึกว่าจะเข้ากับพี่ๆเขาไม่ได้เพราะว่าพี่เขาก็สนิทกันอยู่แล้วอ่ะพี่ปอมพี่นิวอ่ะสองคนนั้นน่ะครับเราก็แบบเราก็
เออ เออ
เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งด้วย
แต่นะวันนี้คือสังคมเราหลอมเราเป็นอย่างนี้แล้วพออยู่กับเขาผ่านเขามาหรอ
ผ่านมาได้แล้วครับ
เออ
โตขึ้นเยอะ
อย่างในเรื่องนี้มันในเราแก๊งเราสามคนอ่ะมันอินพไวเยอะไหมอ่ะเพราะดูจากบทแล้วมัน
เยอะครับ
ไปเรื่อยนะคนไทยทั้งนั้นเลย
คือผมอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่พี่นินิวกับพี่ปิงปองอ่ะสองคนนั้นอ่ะ improvise เป็นหลักเลยครับโดยเฉพาะพี่นินิวด้วยบางทีแบบจำได้บางซีนพี่เติ้ลก็โยนเข้ามาเลยนินิวอยากเล่นอะไรเล่นเลยพี่นิวอยากเล่นอะไรเล่นเลยแล้วก็
ยังไง
แบบใน trailer จะมีซีนองค์ลงใช่ไหมใช่ค่ะอันนั้นน่ะพี่นิวก็โดนสด improvise อยากเป็นใครใช่อยากเป็นใครก็เป็นเลยครับ
เอาเหรอ อ่ะ
เราเรียน
improvise
แล้วตอนนั้น
รู้ไหม
เยอะ
เราเรียนรู้ด้นสดบ้างไหม
คือในซีนนะผมยังตามไม่ค่อยทันเลยตอนนั้นน่ะครับ ต้องให้พี่ปิงปองช่วยเพราะบางทีพี่นิวองค์ลงแล้วเราก็ยังงงว่าใครอ่ะอันนี้มันใครนะ
ต้องเดาไปด้วยเหรอ
เอาเพราะเราจะต้องตอบ
ใช่แล้วเราก็
ไปด้วยว่าเขาเป็นใคร
แต่พี่ปิงปองอาจจะรู้ว่าอันนี้ใครใช่ผมก็อ๋อใช่นี่แหละเราเป็นแบบนี้คือเรายัง
เออ
เราเริ่มทันพี่บีเขายัง
แต่ทันขึ้นแล้วครับ
พอเราเรียนพอเราผ่านสองคนนี้มาเราได้ skill อะไรกลับมาเรามามั่งทันคนเล่นมุกถามได้
ทันคน
คน
สู้คนใช่แบบ ความจิก
เออ
ความกัด
ยังไง ยังไงยังไงนะ
ทำได้บ้าง
ลองสู้แม่หนู
อันนี้ลองมองนี้
แม่
ลองมองนี่เป็นพี่ปิงปอง
หนู
พี่ปิงปอง
พี่บอก
โอ้โห
แม่ไม่
น้องมาพูดนี้ด้วย
เกิดอะไรขึ้นหรอ
ไม่ได้
เออไม่ได้
เราจะไม่สู้แม่
เขาไม่ทำแม่ เออเขาไม่สู้
ถ้าอะไรนะหนูบอกว่าอะไรนะ
ไม่สู้แม่
ไม่สู้แม
ไม่สู้แม่เหร่อ
เออสู้แต่ว่าเราจะไม่จิกกัดแม่
อ่าเป็นลูกที่ดี
อ๋อ
ใช่
ลูกกตัญญูว่างั้น
เราจะสู้นิดนึงแต่เฉย
แต่ หนูตั้งความหวังไหมคะ พอแบบโอเควันนี้
ว่าอะไร
100 ล้าน
แฟนไปดูเขาก็แบบบอกว่าดีอะไรอย่าง
ๆหวังครับว่าแอบหวังนะเพราะว่าแบบ มันก็ไม่รู้ว่าในชีวิตจะมีสักกี่ครั้งที่ได้เล่นหนังกับ GDH อันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ แบบได้ร่วมงานกับทีมที่สบายใจมากอย่างพี่เติ้ลแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนอย่างเงี้ยคือครั้งนี้ก็แอบหวังว่าโอ๊ยถ้ามัน100 ล้าน หรือมากกว่านั้น
เฮ้ย
ก็ดีจะแบบรู้สึกอิ่มใจภูมิใจมากเลย
มันตื่นเต้นมากกับนามสกุลเนี้ย
นุนิว 100 ล้านอะลูก
7 4 วันเนี่ย5 วันเนี่ยมันต้องวัดเนี่ย 5-6 วัน
โอ้ย
หรอครับผมไม่รู้ว่าเขาวัดในกี่วัน
ใช่ มัน7 วันไงแต่หมายถึงเนี่ย
เอาภายใน อ๋อ
4-5 วันก็เห็นผลแล้วลูก
วันนี้เลยดีกว่า
ไหนเนาะ วันนี้เลยวันนี้เลย
อ๋อเหรอ
วันนี้เลยวันนี้เลยดีกว่า
วันนี้เลยวันนี้เลย
เออ
เอาวันนี้เลยวันนี้เลย
วันนี้เลยดีกว่า
เดี๋ยวผมเหมาเอง
เฮ้ย
อยากให้มันอยาก
ไม่ลูก ชอบใช้เงินแก้ปัญหา
อยากมีนามสกุล
ว่าแต่เรา
เอาไม่ใช่ถ้าสมมติมีคำว่านุนิว
มันกดดันไหม
100 ล้านอย่างเงี้ย
มันเกินร้อยล้าน
หรือว่ามันรู้สึกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของฉัน
มันกดดันไหมมันไม่กดดันหรอกครับแต่มันแค่แอบคาดหวังลึกๆเฉยๆคือถ้าได้ก็จะดีใจมากแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วขอแค่แบบเป็นแฟนมาดูแล้วเขาได้ความสุขได้รอยยิ้มได้หัวเราะกลับไปอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้อง
เซ็กซี่
จริงจริงนะ
เข้าไหม
ก็
ถามพี่นิดนึง
องค์พ่อปู่ในเรื่องอาจจะช่วยได้ครับ
เฮ้ย
โอ๊ย
องค์พ่อปู่ในเรื่อง
เนี่ย
องค์ไม่ใช่ตัวเหี้ย
เรื่องมันดี
อ่ะ งั้นหนู spoil หน่อยว่าในเรื่องเนี้ยอะไรที่คนต้องมาดูหนูนิว
มี
ที่รู้สึกว่านุ่นนิวอยากขาย
เออ
โดยที่ไม่ต้องระบุว่าซีนไหนรู้สึกว่าเนี่ยมาดูแล้วมันคุ้มค่าบัตรแล้วเนี่ย
เออ
คือใครคาดหวังว่าถ้าจะได้เห็นนุนิวเป็นร่างนี้ในเรื่องนั้นน่ะคุณคิดผิดแล้วครับ
เออ
ในเรื่องนั้นคุณจะได้เจอกับอะไรก็ไม่รู้ที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นนุนิวเป็นแบบนั้นมาก่อน
เออ
ไม่เคยเห็นนุนิวทำหน้าร้าย
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นนุนิว กรีดแบบบ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อยากเห็นก็มาดูในเรื่องนี้ครับ
หลายคนที่
อนาคต
นุ่นนิวมีฝากบอกแฟนๆไหมเพราะหลายคนบอกว่าเอานุ่นนิวมาทำอะไรแต่เราอยากจะแจ้งให้เขาทราบไหมว่าเนี่ยแหละมันคือมิติใหม่
เออต้องให้เขาเตรียมใจ
ใช่ คือที่ผมบอกว่าเอานุนิวมาทำอะไรก็ไม่รู้นี่แหละไม่ใช่สิ่งที่ผมไม่ชอบนะคือแต่ละอย่าง
รู้ไปเลยไม่ชอบลูก
<laughs> ชอบ
ชอบด้วย
แต่ละอย่างที่ให้ทำอ่ะชอบมากด้วยครับเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ทำในชีวิตจริง
เออ
ก็คือไม่ได้ฝืนไม่ได้เคอะเขิน
ไม่ฝืนเลยครับมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้ว
คือได้ปลดปล่อยเลย
แล้วเราได้มาปลดปล่อยในเรื่องนี้นี่แหละ
เพราะว่าแบบว่าแบบแฟนๆหรือแม่ๆหลายคนก็จะเป็นห่วงไงว่าเอ้ย
เอาแม่ไม่ต้องห่วงเลยคือลูกชอบมากทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกได้ทำในเรื่องนี้
เรื่องนี้
นี่ก็คือแจ้งให้แม่ทราบว่าให้แม่เปิดใจเตรียมรับไว้เลย
สบายใจได้แล้ว
เออ
ใช่โอ้ยมันมีอันบางอันนะแบบ
เฮ้ย
บอกไปเลยว่ามีบางซีนหนูแบบยังไง
บางซีน
ให้เป็นสามคำให้เป็นสามคำ
<laughs> บางซีนคือบางมันมีหลายอย่างจริงแหละที่แม่ไม่เคยเห็นน้องนิวทำอ่ะ
ไม่งั้นมี spoil ว่าอะไร
แล้วแม่ดูแล้วแม่จะกรี๊ดตามลูกไหม
นี่ถามถึงลูก
ทำดู
ไม่เพราะโดนปกติ
ที่
แม่ไงแม่
มีคนแซวว่าหนูเป็นเมนกรีดไงในเรื่องมีจะกรีดไหม
ในเรื่องนี้กรีดแตกอยู่แล้วครับแต่มันมีบางอย่างที่นอกเหนือจากอย่างอื่นนะ พูดหนึ่งคำก็ได้เราโตแล้วเราน่าจะพูดได้
อ่า
แป๊บนึงพี่ตั้มก่อน
อ่ะ
อ่ะมา
ไม่อยากพูดเลยอ่ะไม่กลางวงเลยเหรอ
อ่ะเราก็ก่อน
อ่ะรอ
มันเป็นบทนะครับมีอยู่ในเรื่อง
เป็นนี่เป็นคอปเตอร์ไม่ได้เป็นนู่นนี่ก่อน
เออ
มันมี คำว่าเสียวด้วย
อ๋อ
อยู่ในนั้น
ไม่ หนูต้องเอา inner ที่พูดในนี่
ผมลืมไปแล้วมันทำไม่ได้
ไม่ได้หนูพูดได้หนูพูดได้
ไม่ได้
หนูพูด inner ในเรื่องแล้ว
แต่ลองพูดดิ ในรายการไอ้คอปเตอร์อะ
ทุกคนคาดหวังแล้ว
ในเรื่องทำไม
เอาร่างมาสิงเร็ว
ไม่ได้แล้ว
เร็วคอปเตอร์เร็วคอปเตอร์
อ่ะ 5 4 3 2
อ่ะนึกถึงฉากนั้นมาลูกมา
เอามาแล้ว หน้าด้วยหน้าด้วย
นึกถึงฉากนั้นไม่อยู่ตรงหน้าเราแล้ว
หน้าด้วยหน้าด้วยหน้าเสียวมาก
เสียวอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้
อันนี้แค่1%เองอ่ะลูก
มันไม่น่าพูดออกมาเลย
เออ อันนี้ 1%
ในนั้นมันมากกว่านี้อีกครับเมื่อกี้มันเป็นในเรื่องนะครับ
แต่จะได้มาดูนุ่นนิวเสี่ยวนะคะ อ๋อ
ตลกอ่ะเนี่ย
แสดงว่าแรงนี้ก็เข้าใจว่าแม่ต้องเข้าใจในสิ่งที่การพลิก character ครั้งใหญ่ในชีวิต
ครั้งใหญ่เลยครับเพราะก่อนหน้านี้เราก็จะมีแบบไปน่ารักบ้างไปแบบเจ้าชายอะไรอย่างนี้ไม่เคยแบบว่าหลุดโลกแบบนี้ครับ
ทนุถนอม เราไม่กลัวแม่หัวใจวายกันใช่ไหม
ไม่กลัว เรา
แต่สีหน้าเราดูกังวลนะลูก
จะบอกแม่แล้วว่าเรา24แล้วครับเราโตแล้ว
อ่ะถ้าพี่
ใช่เดี๋ยวนะ24เดี๋ยวได้แล้วเหรอ แต่ผมก็ไม่ก็อยากพูดเลย
อ่ะถ้าพี่เขาดูเขาจะความคิดเปลี่ยนไปไหมจากที่เขาเห็นหนูมาตลอดถ้าเขาดูเรื่องนี้เขาจะเป็นยังไง บอกเพียงที่ว่า
ผมว่า คือสิ่งที่แม่เห็นในเรื่องนั้นน่ะอาจจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับแม่แต่ถ้าสำหรับเฮียบางสิ่งอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้
ว้าย อันไหนที่ปกติ
ซึ่งเด็กแค่สองคนเหรอ
เอาดีๆอันไหน
หรือว่าฉากหรือว่า
กรี๊ด
อันไหน
เมื่อกี้หรือเปล่า
ฉากเมื่อกี้
กรี๊ดกรี๊ดไม่ใช่
หรือว่าฉากเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
อันดีๆ
คำนั้นปกติผมไม่พูด
ตกใจ
อันดีๆ
ปกติไม่พูด
เอาไปว่าพี่พีชินละ
กรี๊ดอย่างเงี้ยชินแล้วปกติก็กรี๊ดอยู่แล้ว
มันมีหลายอย่างไงที่ผมทำ
แต่ซีนเมื่อกี้ไม่ค่อยชิน
มีอะไร ชินเมื่อกี้
ไม่ได้ขับเนาะ
ใหม่ครับใหม่สำหรับทุกคนเลย
อ๋อ
แล้ว
ให้นุนิวฝาก ว่าที่100 ล้านของเรา
โอ้ย
เอา inner มาลงมา
ขอให้ได้100 ล้านนะครับสาธุ
สาธุ
ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องดีว่าราวีด้วยนะครับ10 ธันวานี้ในโรงภาพยนตร์ซึ่งวันนี้นี่แหละ10 ธันวาแล้วครับก็มาดูได้เลยครับก็รับรองว่าถ้าได้ดูทุกคนจะได้แบบ ฮะใช่จะได้คลายเครียดแน่นอนแล้วก็หนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ตลกอย่างเดียวด้วยมันมีปมของตัวละครที่แบบอาจจะพาให้ทุกคนน้ำตาไหลด้วยก็ได้ซึ่ง อยากจะชวนมาดูจริงๆครับเป็นของขวัญส่งท้ายปีจริงๆเรื่องนี้แล้วก็เราก็จะข้ามปีใหม่ไปด้วยกัน
สุดท้ายแล้วพี่อยากรู้แค่อยากเรากับคอปเตอร์ต่างกันเยอะไหม
ผมว่า
เหมือนตรงไหน
เหมือนตรงไหนคือคอปเตอร์ก็
ร่างสอง
มันคือ ส่วนลึกมากๆในตัวนุนิวครับ
แสดงว่าเขาอยู่
มีอยู่
เขาอยู่ในเรื่องเหรอ
บ้างครับ
ร่างสองเนี้ยเหรอลงเป็นร่างสองเนี้ยเหรอ
อง อง
ผมมีหลายร่างแต่ร่างนั้นก็มีอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ว่า
อ่า
ไม่ขนาดนั้นครับ อันนั้นเขาเลิศเกิน
แล้วก็
เขาโซะเกินครับ
อ๋อ
พี่ถามถึงที่หนูไปออกรายการพี่โอปอล์พี่หน่อยสิ หนูกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอที่แบบเขาพูดกันอะ
เรื่องกินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตผมแล้วครับ
แล้วออกกำลังกายล่ะ
ก็ไม่ฮะ
ไม่
ไม่เลยครับกำลัง
เพราะว่าพี่กี้กับพี่โอปอล์เขาพูดเลยว่ายกให้เราเป็นแบบ หนึ่งในสามเออ
top
top เลย
คือใช่ ผมตั้ง มันไม่ได้ตั้งใจกิน มันแค่อร่อยอะครับผมก็ตั้งก็กินไปเรื่อยๆแล้วมันก็มีความสุขก็นั่งกินก็นั่งฟังพี่ๆเขาคุยเพลินจน พี่โอปอกับ แม่ปุ๊ก ก็ ให้เป็น top three มั้งครับแต่ว่ามีชื่อใน top three นั่นแหละอีกหนึ่งชื่อหลุดมา ก็คือพี่เตตะวัน ซึ่งเดี๋ยวเราไปเจอพี่เตตะวันใน Running Man อันนี้ผมเลยอยากจะรู้ว่าใครจะกินเก่งกว่ากัน
แต่ว่ากอง Running Man อาจจะหมดตัวได้นะ
ก็โอ้เดี๋ยวเจอยักษ์สองคนเข้าไป <laughs> อยากรู้ยังไม่เคยสัมผัสพี่เตตอนกินครับอยากให้พี่เตรู้ไงว่านุนิวกินเก่งมากเหมือนกัน
อ้าวแล้วทำไมกินแล้วเราไม่อ้วนเลยอ่ะ
เรามีวินัยนิดหน่อยครับ
อ๋อ
อ้าว <laughs> ทำไมหันไปมองแม่แบบนั้นล่ะ
เอาแล้วมาบอก
ได้ปะ
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
ไม่รู้ตัวเลยนะ
ะ
นี่
ถ่าย